หก เมนูอาหารอีสานสุดแซ่บที่คุณไม่ควรพลาด อันดับที่หนึ่ง ส้มตำ เมนูที่ทุกคนทั่วโลกรู้จักจานนี้มาในหลากหลายรูปแบบ รสชาติออกเปรี้ยวหวาน น้ำตาลปี๊บ และน้ำมะนาว ผสานรสเค็มจากน้ำปลาและกุ้งแห้ง ความกรอบก็ยังมีอยู่แต่ใช้ถั่วลิสงแทนเม็ดกระถิน นอกจากตำปลาร้าตำไทยแล้วนั้นยังมีตำซั่ว ส้มตำผสมเส้นขนมจีน ตำข้าวโพด ตำแตง ตำผลไม้และอื่นๆอีกมากมาย อันดับที่สอง ลาบอีสาน อาหารอีสานขึ้นชื่ออีกจานหนึ่งทำจากเนื้อสัตว์บดคลุกเคล้าข้าวคั่ว หอมแดง ต้นหอม ใบสะระแหน่ เสริมรสด้วยพริก น้ำมะนาว น้ำปลา หรือปลาร้า เนื้อที่ใช้โดยมากจะเป็นเนื้อหมู เนื้อวัว เนื้อไก่ หรือเนื้อเป็ด อันดับที่สาม อ่อม แกงกะหรี่แดนอีสานทำจากน้ำพริกโขลกสดๆ แคลอรี่น้อยเพราะไร้กะทิ ความอร่อยอยู่ที่ผักสดตามฤดูกาลที่นำมาทำรสชาติจัดจ้าน อันดับที่สี่ ไส้กรอกอีสาน ไส้กรอกอีสานมาจากการนำเนื้อมัน หนังหมูมาบด จากนั้นก็ใส่ข้าวสวยเพื่อให้เกิดกระบวนการหมักทิ้งไว้ระยะสั้น แค่ สองถึงสาม วัน ให้มีรสเปรี้ยวเล็กๆน้อยๆ ระหว่างทำยังปรุงรสด้วยกระเทียม เกลือ พริกไทย เหมาะกับกินเป็นของว่างแสนอร่อยคู่กับพริกขิงและกะหล่ำปี อันดับที่ห้า ข้าวจี่ ข้าวจี่ตำรับอีสานคือข้าวเหนียวอัดเป็นแผ่นกลมหรือก้อนรี ชุบไข่ผสมเกลือแล้วนำไปย่าง เป็นภูมิปัญญาการถนอมข้าวเหนียวไม่ให้เสีย อันดับที่หก แจ่ว แจ่วมีหลายสูตร แต่สูตรที่เราแนะนำวันนี้คือแจ่วปลาร้า จับกินคู่กับผักนึ่งหรือผักสด ปลาหรือข้าวเหนียวเปล่า วัตถุดิบที่สำคัญคือปลาร้า พริกชี้ฟ้า พริกขี้หนู และถ้าได้ทานคู่กับข้าวเหนียวแล้วแล้วก็คุณจะรู้สึกว่าฟินสุดๆไปเลยล่ะค่ะ และนี่คือ หก เมนูอาหารอีสานสุดแซ่บที่คุณไม่ควรพลาด